สวัสดีค่ะ Merry Christmas เนี่ยเห็นไหมคะ วันนี้ก็มาตามเทรนด์นิดนึงนะคะ แต่พาพวกเราไปทำคลิปแบบนั้นกัน ไปดูกันค่ะ มาติดตั้งแอปพลิเคชันกัน คลิกที่ Play Store จากนั้นที่แว่นขยายนะคะ ก็ให้เราทำการ Search พิมพ์คำว่า SNOW ก็คือ Snow นะคะ ก็คือตัวแอปพลิเคชันตัวแรกที่เราเห็นนะคะ เราก็จิ้มลงไป จากนั้นเราจะเจอกับหน้าจอนี้นะคะ กดที่ install โปรแกรมหรือแอปพลิเคชันจะทำการดาวน์โหลดมาก่อนนะคะ ขนาดของแอปพลิเคชันก็ไม่มากไม่มายนะ100 กว่าเมกเองนะคะ จากนั้นเราก็รอให้แอปพลิเคชันนะคะทำการดาวน์โหลดให้เรียบร้อยค่ะ ไม่อยากจะ skip นะคะ ก็ใช้วิธีการรอนิดนึงเนาะ จากนั้นนะคะเราก็รอให้ดาวน์โหลดจนเรียบร้อยนะคะ ตัวแอปพลิเคชันก็จะทำการติดตั้งลงในเครื่องโทรศัพท์ของเรานะคะ รอแป๊บหนึ่งอึดใจเดียวนะคะ ตอนนี้ตัวแอปพลิเคชันนะคะจะทำการ ติดตั้งลงในเครื่องแล้วนะคะ ก็ ตรงเนี้ยก็คือต้อง อินเทอร์เน็ตอะนะคะ ก็ต้อง มีอยู่ตลอดเวลาเนาะ รอสักครู่หนึ่งพอ ตัวแอปพลิเคชันติดตั้งเรียบร้อยนะคะ ปุ่ม Open หรือปุ่มเปิดนะคะ จะทำงาน เราก็จะเข้าไปนะคะ แล้วก็เริ่มกดที่ปุ่ม Open หรือของพวกเราอาจจะเป็นเปิดนะคะ ตัวแอปพลิเคชันนะคะ จะเริ่มถามว่าเราเนี่ยจะอนุญาตให้เข้าถึงโปรแกรมไหมนะคะ เราก็กดที่ปุ่มอนุญาตนะคะ จากนั้นก็กดที่ต่อไปนะคะ แล้วก็ allow หรือยินยอมหรืออนุญาตนะคะ ทั้ง2อันเลยนะคะ จากนั้นเราจะมาเห็นกับหน้าจอนี้ล่ะค่ะ ให้เราคลิกไปที่ Effect เห็นไหมคะ Effect นะคะ จากนั้นตัวแอปจะโหลด Effect ที่มีอยู่นะคะ เราก็ลองเลื่อนหาดูว่าแอปพลิเคชันหรือ Effect ตัวไหนที่เราอยากจะลองทำนะคะ หญิงจะเลือกเอา แอปตัวนี้แล้วกัน Effect ตัวนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็ไปมันจะมีวิธีการทำได้2อย่างก็คือถ่ายตอนนั้นเลยนะคะ จับภาพหน้าปัจจุบัน หรือว่าเราจะเลือกจากตัวแกลเลอรี่นะคะหญิงแนะนำให้เลือกจากแกลเลอรี่โดยเราทำการตกแต่งรูปให้เรียบร้อยก่อนนะคะ จากนั้นเราก็มาเลื่อนหารูปที่ แต่งแล้วถูกใจเราแล้วนะคะ เลื่อนไปเลื่อนไปรูปเยอะนิดนึงนะ เพราะว่ามันเป็นเครื่องที่ใช้งานจริงนะคะ จากนั้นเราก็จิ้มที่รูปที่เราต้องการนะคะ ตัวแอปพลิเคชันจะเริ่มทำการเขาเรียก generate หน้าของเราว่าใช่ส่วนนี้ไหม เราก็คลิกลงหรือโอเค จากนั้นตัวแอปพลิเคชันค่ะ เขาก็จะเริ่มทำการเขาเรียกว่าอะไรอะ sync ระหว่างหน้าเรากับตัววิดีโอนะคะ ก็รอนิดนึงนะคะ รอนิดนึง สักครู่หนึ่งนะคะ ตรงนี้ต้องใจเย็นๆนะ ก็แป๊บหนึ่งค่ะไม่นาน เรียบร้อยในที่สุดเราก็ได้มา เราจะเห็นว่ามีคำสั่งอยู่ด้านล่างนะคะ อันแรกคือดาวน์โหลดนะคะ อันที่2อัปโหลด แล้วก็มี Story แล้วก็มี Facebook นะคะหญิงกดที่ดาวน์โหลด มันก็จะเซฟลงอัลบั้มนะคะ เพื่อที่เราจะนำไปใช้งานต่อได้นะคะ จากนั้นเราก็ออกจากแอปพลิเคชันตัวนี้แล้วไปที่ Facebook กันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปโพสต์ Facebook นะคะ ออกมาเรื่อยๆนะคะ เลื่อนไป คราวนี้เลื่อนไปที่ Facebook นะคะ จากนั้นก็เหมือนเดิมเลยค่ะ เราทำการกดที่รูปภาพเห็นไหมคะ เราจะเห็นวิดีโอที่เราทำลงไปนะคะ เราก็จิ้ม แล้วกดที่ถัดไป จากนั้นเราไปกดที่ edit เพื่อจะทำการใส่ข้อความนะคะ จิ้มที่ตัว AA 2 ตัวนะคะ แล้วก็พิมพ์ข้อความหญิงจะพิมพ์คำว่า Merry Christmas นะคะ ก็พิมพ์ Merry Christmas ลงไป Merry Christmas นะคะ จากนั้นจิ้มที่ข้อความแล้วก็ลากลงมาในตำแหน่งที่เราต้องการนะคะ ต้องการขยายก็กดใช้นิ้ว 2 นิ้วนะคะ แล้วก็ค้างไว้ หรือจะใส่เอฟเฟกต์ด้านล่างนะคะ เราก็เลือกเอฟเฟกต์ได้เลย อย่างนี้เลยนะคะ ก็หมุนไป หมุนไป สวยๆไปนะคะ พอเราได้เอฟเฟกต์ที่ถูกใจแล้วนะคะ เราก็มาพิมพ์ข้อความที่ตรงโพสต์ของเราใช่ไหมคะ พิมพ์โพสต์ปุ๊บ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 ลงไป แล้วอยากจะพิมพ์ข้อความอะไรภาษาไทยภาษาอังกฤษคือหญิงสามารถจะใช้ได้ทั้งสองส่วนด้วยนะคะ ก็เลยขอพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษเนาะ Merry Christmas and Happy New Year นะคะ จากนั้นเราก็ทำการกด next แล้วก็โพสต์ขึ้นไปบน Facebook แค่นี้เองค่ะ เราจะได้คลิปสวยๆไป Merry Christmas เพื่อนๆเรา แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ